I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับ ทีเด็ดบอล VIP นะครับผม สกอร์สูง Half Time Full Time ครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็ผลงานก็จบ ด้วยดีครับผม วันนี้เป็นวันที่ 13 เดือนมีนาคม 2564 นะครับ มาสรุปผลของเมื่อวานก่อนนะครับ list สกอร์สูงทั้งหมด 4 บินก็ ยิงทุกคู่นะครับผม แต่คู่ที่น่าจะทำเงินได้เลยก็ น่าจะมีอยู่ 2 คู่นะครับ ที่ได้กินแบบเต็มๆนะ ก็คู่แรก 20:45 ครับ ผมให้คู่คาบาไปกับ เนี่ยที่มันเตะกับดัฟฟ่านะครับ ก็ยิงใน นาทีสุดท้ายแล้วเกือบนาทีสุดท้ายแล้วครับผม ก็ได้เต็มๆไปนะครับ ถ้าคนที่ไล่ราคานะ คู่ที่ 2 คู่ที่3เนี่ยมันยิงเร็วครับ น่าจะเล่นไม่ทันครับผม ส่วนคู่ที่ 4 นะครับอัตาลันต้านะคู่นี้ผมให้เป็นบอลเต็งด้วยที่ให้สูงเต็มเวลาไปนะครับ ก็ครึ่งแรกจบด้วย0-0ครับผมเคยบอกไว้ถ้าจบด้วย0-0ก็คือ ครึ่งหลังรอย้ำที่ลูกครึ่งครับ ก็ ผลสรุปก็คือจบด้วยสกอร์ 3-1 ครับ ก็win win ไปนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วยังไม่ติดตามครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมครับ ก็ผมจะคัดบอล มาให้ทุกคนได้ติดตามกันทุกวันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมคัดไว้นะ มันก็มีหลายคู่นะ แต่ผมจะให้แค่คู่เดียวนะครับ ผมก็ ขอเป็นคู่นี้แล้วกันครับผม คู่ระหว่าง ซีเน็ตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ เจอกับกอสนี่นะครับผม ลีกของรัสเซียนะครับผม เตะเวลา 20:30 นะครับ 20.30 น.นะครับ วันนี้นะครับ ก็คู่นี้ครับผมให้เป็นสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ เราไปดูสถิติ ที่เจอกันมานะ ซีเน็ตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ ที่เจอกันมาส่วนมากจะเป็นทาง ปีเตอร์เบิร์กนะครับ ที่เป็นฝ่ายชนะครับ ก็เจอกันมาทั้งหมด 4 นัดนะ4เกม เสมอไป 1 ครับ แล้วก็ ทางกอสนี่สามารถชนะไปได้ 1 เกมครับ แต่ก็ต้องตั้งแต่ปี 2017 นะครับผม ส่วนหลังๆมาก็คือจะเป็นทางเซนิตเนี่ยเป็นฝ่ายชนะ ด้วยสกอร์ 1-0 แล้วก็ 4-0 นะครับ เรามาดูครับเมื่อเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเนี่ยอยู่ในบ้านอ่ะ เขาจะสามารถทำสกอร์ได้ทุกเกมเลยนะ เรามาดูครับ 10 นัดเลยนะครับ สกอร์ครึ่งแรกอ่ะไม่ว่าเขาจะออกไป นอกบ้านหรืออยู่ในบ้านนะครับ ก็10นัดนะครับผม10เกมสกอร์ครึ่งแรกที่เกิดคือ9ครั้งเลย ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 90% นะครับ แล้วก็สกอร์เต็มเวลาเนี่ยคือ มีทุกเกมครับผม นะครับทั้ง10เกมนะครับ ส่วนกอสนี่นะครับผม ก็10นัดนะครับผม10นัด10นัดล่าสุดเนี่ย เมื่อไปเยือนแล้วก็อยู่ในบ้านอ่ะครึ่งแรกเนี่ย จะมีประตูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ครั้งครับก็เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 90% แล้วก็เต็มเวลาก็คือมีสกอร์ทุกเกมนะครับผม มีสกอร์ทุกเกมครับ ครับ ทางเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเป็นทีม ตอนนี้อยู่ที่อันดับ1ของตารางนะครับส่วนทางกอสนี่เป็นทีมอันดับที่11ของตารางตอนนี้คือแข่งกันไปแล้วอ่ะ21นะครับทางเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กก็คือชนะไปได้12ครับเสมอ6แพ้ไป3นะครับผม ได้ประตู46นะครับเสีย19นะครับผม ส่วนทางด้านกอสนี่นะครับแข่งไป21เกมเท่ากันนะครับผมชนะไป7เสมอ5แพ้ไปถึง9ครับ ได้ประตู20นะครับผม แล้วก็ ส่วนเสียประตูไปเสียประตูคือไปถึง25นะครับผม ก็เป็นทีมที่ เสียประตูทุกครั้งครับ แต่ก็เสียไม่เยอะครับ ก็สามารถทำประตูได้เฉลี่ยคือต่อเกมก็1ลูกครับผม ส่วนทางด้านของ ไอ เซนิตอ่ะจะทำประตูเฉลี่ยกันได้ก็คือต่อเกมอ่ะ2นะ เรามาดูครับสถิติที่มัน ที่เนี่ย10นัดล่าสุดนะ เซนิตสามารถจะทำได้ถึง29นะถึง24นะครับผมเสียไป8ผลต่างประตูก็อยู่ที่16นะครับ อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 2.4 เลยนะครับผมเนี่ย ทางด้านกอสนี่เนี่ยครับได้14นะเขาก็ทำได้นะครับ แล้วก็เสีย12นะครับผลต่างอยู่ที่2อัตราเฉลี่ยอยู่ 1.4 ครับ คืออย่างน้อยคือวันนี้เขามีประตูของทางฝั่งของ เซนิตผมว่ามั่นใจคือต้องมี2ประตูนะทาง กอสนี่ ครับน่าจะต้องมีประตูสัก1ประตูครับผม ก็ เราไปดู ราคาที่เปิดมานะครับผม ทางด้าน ราคาเปิดมาตอนนี้ก็คือเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กอะ แฮนดิแคปอะเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งเหมือนเดิมครับแต่ราคา ปรับค่าน้ำ เพิ่มขึ้นทางทีมเยือนชนะ ครับผม แล้วทาง 1x2 อ่ะราคาพูอ่ะ ทางด้านชนะทางเจ้าบ้านชนะนะปรับเป็น 1.38 นะครับปรับลดลงจาก 1.42 นะครับผม แล้วก็ราคาพูเสมอปรับจาก 4.40 ปรับเป็น 4.80 แล้วราคาทางทีมเยือนชนะปรับจาก 6.80 เป็น 7.0 นะครับ คือคู่นี้การันตียังไงคือไม่จบกันที่สกอร์0 ประตูต่อ 0แน่นอนครับ ต้องมีสกอร์เกิดขึ้นแน่นอนครับผม ก็ <coughs> บอลเต็งวันนี้ผมก็ให้ทางด้านซีเน็ตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กคือ เป็นสกอร์สูงเต็มเวลาไปได้เลยครับแล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกนะครับผม รอราคาอยู่ที่ 0.75 นะครับผม หรือใครจะใส่ที่1ไปเลยก็ได้นะแต่ถ้าคู่ไหนไม่ยิงอ่ะถ้ามันจบโดยที่ว่าไม่ยิงอ่ะ ใส่ไปที่ ลูกครึ่งได้เลยนะมั่นใจมี2เม็ดแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นแนวทางนะเซเน็ตกับ กอสนี่วันนี้ครับมีชัยแน่นอน ครับ win-win ครับยังไงก็น่าจะทำกำไรให้ทุกคนได้แน่นอนครับ สำหรับบอลคู่นี้ครับสวัสดีครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.